ลองดีผีถ้วยแก้ว วันลบชายหนุ่มหัวโจกที่มักจะพาพรรคพวกไปทำเรื่องน่าปวดหัวให้กับชาวบ้านอยู่เป็นประจำ เนื่องจากพ่อของเขาเป็นผู้ใหญ่บ้าน วันลบจึงกร่างและเกเรมาตั้งแต่เด็กจนโต เขาชอบรังแกชาวบ้านหรือแอบไปลักเอาของตามบ้านต่างๆเสมอ แม้ว่าพ่อของเขาจะพยายามตักเตือนเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นผล สุดท้ายเมื่อไม่มีทางออก ศาสนาจึงเป็นทางเลือกเดียวที่พ่อของเขามี ทำให้วันลบต้องเข้ามาบวชเรียนอยู่ที่วัดกับหลวงตาเพิ่ม แม้ชายหนุ่มจะไม่อยากมาสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่สามารถขัดใจพ่อได้ ด้วยกลัวว่าจะถูกตัดหางปล่อยวัดเข้าจริงๆ สุดท้ายแล้วจึงได้ชวนไอ้จ่อย ลูกน้องคนสนิทเข้ามาบวชเป็นเพื่อนด้วยกัน คืนนี้มีงานบุญใหญ่ หลวงตาเพิ่มมีธุระต้องเข้าไปทำในโบสถ์ตั้งแต่เช้าจนเย็น จึงเป็นโอกาสดีให้วันลบและไอ้จ่อยได้มีโอกาสเล่นอะไรพิเรนพิเรน เฮ้ยหลวงตาไม่อยู่แบบเนี้ยเราจะทำอะไรกันดีลูกพี่ ไปหาอะไรดื่มกันดีไหมข้าอยากมาตั้งนานแล้วตั้งแต่บวชมาเนี่ยไม่มีโอกาสเลย ไว้ค่อยวันหลังวันเนี้ยข้ามีอะไรดีกว่านั้นอีก อะไรล่ะพี่ฉันอยากรู้แล้วเนี่ยพี่จะพาไปทำอะไรวันเนี้ย ก็ไอ้พวกเด็กวัดแถวเนี้ยมันท้าให้ข้าไปลองดีที่โบสถ์เก่าอะดิเขาว่ากันว่าผีเฮี้ยนหนักไม่มีใครกล้าเข้าไปที่นั่นสักคนเนี่ย แล้วมันก็บอกว่าต่อให้ข้าเจ๋งยังไงก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปที่นั่นได้หรอกเพราะฉะนั้นคืนนี้เราจะพิสูจน์ให้มันเห็นกันว่าข้าน่ะของจริง แค่ผีอะทำอะไรข้าไม่ได้หรอก โอ้โหพี่ไม่เอาด้วยหรอกที่นั่นน่ะเขาเล่ากันว่ามันเคยเป็นลานประหารเก่าตอนหลังมาสร้างวัดก็เลยสร้างโบสถ์ทับที่ตรงนั้นเพื่อลดความเฮี้ยนแต่เขาก็ว่าแม้แต่พระเณรก็เข้าไปใช้โบสถ์หลังนั้นไม่ได้หลวงตายังห้ามเลยว่าอย่าไปที่นั่นน่ะ ก็เพราะหลวงตาห้ามนี่ไงเล่าข้าถึงต้องชวนเองไปในวันที่หลวงตาไม่อยู่เองจะเอายังไงถ้าเองไม่ไปข้าจะบอกให้หมดเลยว่าตอนเป็นพระเองแอบทำอะไรบ้างดูสิว่าเองจะเอาหน้าที่ไหนไปหาพ่อกับแม่ โถพี่ ไปก็ได้ ไอ้จ่อยหน้าเสียที่ต้องไปที่โบสถ์หลังนั้นแต่วันลบกลับดีใจ พร้อมยังยกกระดานผีถ้วยแก้วออกมาให้ดูพลางบอกว่า เขาจะใช้กระดานนี้สื่อสารกับผีเพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า เขาได้เข้าไปที่นั่นมาแล้วจริงๆทีนี้พวกเด็กวัดจะได้เลิกล้อเลียนเขาสักทีว่าไม่เจ๋งจริง หลังจากตกลงกันได้แล้วไอ้จ่อยก็ไปหยิบตะเกียงมา ทั้งสองคนละเลาะผ่านไปทางป่าช้าเพื่อไม่ให้คนในงานบุญใหญ่สังเกตเห็น ทั้งสองคนมาถึงโบสถ์ในเวลาไม่นาน สภาพของมันเก่ามาก อีกทั้งประตูด้านหน้าก็ยังถูกล็อกอย่างแน่นหนา โชคดีที่ความเก่าของมันทำให้มีรอยแตกเล็กๆพอให้ทั้งสองคนลอดเข้าไปได้ เมื่อไปถึงข้างในวันลบก็วางกระดานสำหรับการเล่นผีถ้วยแก้วลง แล้วจึงได้เริ่มทำตามพิธีต่างๆเพื่ออัญเชิญดวงวิญญาณ ใครก็ตามที่อยู่ณที่แห่งนี้ จงเข้ามาสถิตในแก้วใบนี้ เขาเริ่มสวดคาถาที่เคยได้ยินมาจากพวกเด็กวัด ท่ามกลางความเงียบของบรรยากาศรอบๆและเสียงร้องอย่างกล้ากล้ากลัวๆของไอ้จ่อยเขาสั่งให้มันเอาตะเกียงวางไว้ข้างๆกับกระดานผีถ้วยแก้ว จากนั้นจึงเอานิ้วมาแตะที่แก้วที่อยู่ตรงกลางของกระดาน ถ้ามีใครเข้ามาแล้วให้วิ่งไปตรงที่ใช่ สิ้นเสียงนั้นแก้วที่เขาจับอยู่กับไอ้จ่อย ก็เลื่อนไปยังคำว่าใช่บนกระดานทันที ทั้งสองคนมองหน้ากัน ท่ามกลางความมืดและแสงสลัวของตะเกียง แต่วันลบก็รู้ดี ว่าเขาและไอ้จ่อยไม่ใช่คนเลื่อนแก้วเป็นแน่ ความกล้าของเขาลดลงมานิดหน่อย แต่ก็ยังอดทนแล้วถามคำถามต่อไปว่า คนที่มานั้นชื่ออะไร แต่คราวนี้แก้วไม่ขยับ มันยังคงอยู่ที่เดิม ทำให้รู้ว่าวิญญาณนั้น ไม่อยากบอกเขาว่าเป็นใคร วันลบจึงเริ่มถามคำถามต่อไปเรื่อยๆจนได้ความมาว่า วิญญาณที่เข้ามาอยู่ในแก้วนั้นเป็นวิญญาณผู้หญิง เธอตายที่นี่เพราะถูกใส่ร้ายจนต้องโทษประหาร เธอเหงา และหิวมาก วันลบพยายามจะถามคำถามต่อไปเพื่อให้แน่ใจว่ามีวิญญาณอยู่ในแก้วจริงๆและทันใดนั้นเสียงของไอ้จ่อยก็ดังขึ้น ลูกพี่ ลูกพี่ อะไรจะเรียกทำไม มีเรื่องอะไรมากไหมตอนนี้ เดี๋ยวพิธีก็เสียหรอกอยู่นิ่งๆไปก่อน วันลบตอบกลับไปด้วยความโมโห แล้วจึงถามผีผู้หญิงที่อยู่ในแก้วต่อไปว่า ทำไมวิญญาณดวงนี้ถึงตอบรับและเข้าไปอยู่ในแก้ว เมื่อเขาพูดเสร็จแก้วก็เริ่มขยับไปทีละตัวอักษร สระเอ หอหีบ งองู สระอา ฮะ เหงา อะไรวะ ทำเอาวันลบสะดุ้งไม่น้อยแต่ก็ยังแข็งใจถามต่อไป ถ้าเธอเหงา แล้วเธออยากได้อะไร สิ้นเสียงพูดแก้วก็ค่อยๆเลื่อนอีกครั้ง คราวนี้อ่านออกมาได้เป็นคำว่าเพื่อน วันลบเริ่มหน้าซีด เพราะไม่รู้ว่าการที่วิญญาณต้องการเพื่อนนั้นมันหมายความว่าอะไร และทันใดนั้นเองเสียงของไอ้จ่อยก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง เรียกชื่อของเขาจนเจ้าตัวสะดุ้ง จนนิ้วของเจ้าตัวเกือบหลุดออกจากแก้ว ทำเอาเขาโมโหมาก เอ็งจะเรียกหาอะไรนักหนาวะกลัวมากก็กลับไปก่อนไป เดี๋ยวพิธีพังก็ซวยกันหมดอะ ทำไม มีอะไรอยากถามหรือไง ลูกพี่เรากลับกันเถอะ ผมไม่ไหวแล้วมันน่ากลัวเกินไป ลูกพี่จะเอาความลับผมตอนบวชไปบอกพ่อก็ได้ ผมขอร้องละเลิกพิธีเถอะนะ เฮ้ยนี่เอ็งจะกลัวอะไรนักหนาเนี่ยข้าก็อยู่ตรงนี้ทั้งคนเอ็งคิดว่าข้าจะช่วยเอ็งไม่ได้หรือไง ที่สำคัญนะตอนเนี้ยเราเป็นพระนะเว้ย ผีมันต้องกลัวพระมันก็อยู่ได้แค่ในแก้วเท่านั้นแหละออกมาทำอะไรเราไม่ได้หรอก พี่แน่ใจเหรอว่าผีมันออกมาไม่ได้จริงๆแน่ใจสิเลิกปอดได้แล้วจะได้ทำพิธีเอาวิญญาณออกจากแก้ว ไม่จำเป็นหรอกพี่ พี่ลองเอาตะเกียงที่อยู่ข้างๆมาส่องดูสิ วันลบไม่แน่ใจ ว่าทำไมไอ้จ่อยถึงบอกแบบนั้น แต่ด้วยความรำคาญเขาจึงได้คว้าตะเกียงที่อยู่ข้างๆกระดานผีถ้วยแก้วขึ้นมา เมื่อส่องดู ก็พบว่าไอ้จ่อยนั้นมันกลัวจนไม่ได้เอามือมาแตะแก้วตั้งแต่แรกแล้ว มันออกไปนั่งกลัวจนตัวสั่นอยู่ที่มุมของโบสถ์ไปซะแล้ว แต่มันจะเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อตลอดเวลาที่เขาทำพิธีวันลบก็เห็นว่ามีนิ้วมือของอีกคนได้แตะอยู่ที่แก้วพร้อมกับเขาตลอดเวลา ถ้ามันไม่ใช่นิ้วของไอ้จ่อย แล้วมันเป็นของใครกัน วันลบค่อยๆเอาตะเกียงส่องไล่ไปตามนิ้วที่แตะอยู่ตรงแก้วนั้น แต่แล้ว จากนิ้วมือที่เห็นมันก็เปลี่ยนไป มันเป็นเหมือนอะไรยาวๆแตะลงมาที่แก้ว วันลบค่อยๆเอาตะเกียงส่องสูงขึ้นไปเรื่อยๆ แสงไฟสลัวจากตะเกียง ทำให้เห็นใบหน้าหนึ่งเป็นผู้หญิงผมยาว มีหน้าสีขาวโพลนปากแดงแจ๋ แท้จริงแล้ว มันคือลิ้นยาวๆของมันนั่นเอง ที่กำลังแตะอยู่ที่แก้วบนกระดาน เธอมองชายหนุ่ม พร้อมกับรอยยิ้มอันน่าสยดสยอง ก่อนจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นยะเยือกแทบจะฟังไม่เป็นภาษา
อยากรู้อะไรอีกล่ะ จะได้ตอบทีเดียวเลย ตอนนี้ ไม่ต้องตอบผ่านแก้วแล้วใช่ไหม ถามเสร็จแล้ว ก็มาอยู่เป็นเพื่อนกันที่นี่นะ ที่นี่ไม่มีใครเลย ฉันเหงามากเลย
เมื่อได้ยินเช่นนั้นวันลบก็สลบลงไปทันทีด้วยความกลัว หลังจากเขาฟื้นเขาไม่รู้ว่าเขากลับมาที่กุฏิได้อย่างไร รู้แต่ว่าในวันรุ่งขึ้น ไอ้จ่อยก็จับไข้หัวโกรนทั้งที่ไม่มีผมบนหัว วันลบไม่กล้าบอกใครเรื่องที่เกิดขึ้น แต่คิดในใจว่า วิญญาณของหญิงสาวคนนั้นคงไม่สามารถออกมาจากโบสถ์ได้ ไม่อย่างนั้นเขาต้องตามเราออกมาแน่ๆ แต่แล้ววันหนึ่ง ไอ้จ่อยก็เดินมาหาวันลบ มันยิ้มให้เขาพร้อมกับเสียงที่เปลี่ยนไป
ก็บอกแล้วไงว่าเหงา ไหนบอกว่า จะมาอยู่เป็นเพื่อนกันไงล่ะ
แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่าผีถ้วยแก้วนั้นมีจริง ระวัง ผีตนนั้นที่คุณคุยด้วย อาจจะตามคุณกลับมาบ้าน ก็เป็นได้ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ